โอ้แล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกแล้วก็สอนลงนะครับ ADDON ไอซ์วอลกันเองครับผมอ่านะครับ หรือว่าก็จะเป็นนะครับไอเอ่อ ADDON ไอซ์วอลนะครับ ที่แบบโคตรที่จะเหมือน Free Fire เลยนะครับนะครับอ่าก็ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับอ่าถ้าใครที่เล่น Free Fire นะครับอ่าแล้วก็ถ้าใครที่ไม่เคยเล่นหรือว่าอะไรยังไงก็น่าจะเคยดูหรือรู้จักกันมาบ้างนะครับอ่าก็ฉันเรียกได้ว่าโคตรที่จะเหมือน Free Fire เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว add-on นี้นะครับ ก็หลังเออหลังจากที่ผมลงคลิปเมื่อไม่นาน มาแล้วนะครับ ก็แจก add-on ท่าทางใน Free Fire นะครับถ้าถ้าซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดไปที่ รูปตัว i ด้านบนมุมขวาได้เลยนะครับมานะครับ ก็จะเป็นบ้างนั้นก็เป็นชมฟังกันได้เลยนะครับ let's go
กูยังว่าเธอคือปีศาจอู้ Girl wanna find when I lay low She is that like a people yeah But I know and bingo Ooh Turn the fuck it up to disco She fuck on my name and my ego twenty-four seven lay on
อ่าโอเคครับ ก็สำหรับเจ้าตัว add-on นี้นะครับ ก็ ข้อเสียของมันนะครับ ก็คือไม่สามารถ craft ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็น ที่น่าเสียดายกันเลยทีเดียวนะครับ เออนะครับ ถ้ามัน craft ได้นี่มัน คือแบบเป็นอะไรที่โคตรจะเจ๋งนะแบบเอาไว้กัน skeleton หรือว่า คือแบบเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะเออนะครับ ก็จะ เออประมาณว่าเอาไว้กันเพื่อนยิงเล่นหรือว่าเพื่อนแกล้งนะครับ เออนะครับ แบบหรือว่า พี วี พี กันโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรที่จะมันแล้วก็แบบ เออแบบ อะไรล่ะเออไม่ต้องแบบเบื่อเบื่อ Free Fire แล้วว่างั้นเออนะครับ ประมาณนั้นแบบเออลองมาเล่นใน Minecraft ดูเออนะครับ ก็เจ๋งดีนะครับอ่ามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะ ก็ยังตามช่องที่มันให้มานะครับเนี่ยตรงช่อง spawn นะครับปึ๊บมาอันที่อันแรกนะครับ เป็น ไอซ์วอลมังกรนะครับอ๋อนี่ก็มี skin ต่างๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นไอซ์วอลธรรมดานะครับมา นี่นะครับ เออ เออไม่แน่ใจว่าเขาเรียก ice wall อะไรนะเออนะครับ เพราะว่าผมก็ห่างหายจากการเล่น Free Fire มานานพอสมควรนะครับมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ดู เออพวกคนดังๆเล่น Free Fire กันสักเท่าไหร่นะเออแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ดูเลยนะครับ ก็ดูบ้างเป็นบางคลิปนะครับ แบบนานๆทีดูเลยประมาณนี้เนาะอ่านี่ไง
Okay.
มันก็จะมีวันแบบหายไปด้วยนะครับ แบบเหมือนไอ ice wall ใน Free Fire นะครับมาแต่มันอาจจะเร็วหายไปเร็วกว่าสักนิดนึงนะครับเออนะครับมาก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบเนาะนี่นะครับ ก็คือ ice wall ธรรมดานั่นเองนะครับ ส่วน ice wall ต่อไปก็จะเป็น ice wall เออ ice wall นิวเคลียร์เหรอ ice wall กันนิวเคลียร์อะไรสักอย่างเออก็เป็นแค่ skin ของมันนะครับ เออนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะ ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นข้อเสียหรือข้อดีนะครับ นั่นก็คือมันสามารถเดินทะลุได้ครับ แต่คือ มันไม่สามารถยิงธนูหรือว่ายิงปืน add-on ปืนอ่ะเออเผื่อเราลงนะปึ๊บมันมันจะไม่สามารถยิงทะลุได้นะครับ นี่ก็คือข้อดีนะ แต่คือมันเลือดมันก็น้อยนะครับ เลือด ice wall นะครับ คือมันจะนับเป็นเลือดนะเออนะครับ ถ้าตามตามจริงแล้วนะ อันนี้เป็นปึ๊บอ่าอ่าส่วนอันต่อไปก็จะเป็น
Okay.
ice wall bunker นั่นเองนะครับ น่าจะใช่นะเออ ice wall bunker นะครับ ก็เจ๋งดีอยู่นะเออนะครับ ซึ่งข้อดีของมันเลยที่ผมคิดว่าเออมันก็แปลกดีนะนี่ ถ้าเรายืนยืนอยู่ตรงนี้นะอืมไอ้พวก skeleton หรือว่าเพื่อนของเราที่มันจะยิงธนูมาเสร็จแล้วนะมันจะยิงไม่โดนเว้ยเนี่ยเออผมตีให้ดูเลยนะเออแค่นี้ท่านผู้ชมก็จะรู้อยู่แล้วนะว่ามันยิงเข้าไปไม่ได้แน่นอนนะครับอ่านี่อะไรนะปึ๊บเดี๋ยวผมลองเอาธนูมายิงใส่ดูนะปึ๊บอ่าออนที่รีวิวไปแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะปึ๊บอ่านี่นะครับปึ๊บอ่านี่ไง
Okay.
เห็นปะปึ๊บอีกนัดอ่าไม่อ่านี้ตรงนี้ถ้าเรายิงมาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคือมันถึงจะไม่โดนแต่ท่านผู้ชมต้องดูเงามันดีๆด้วยนะครับ แบบเผื่อท่านท่านผู้ชมจะแบบออกมาสวนอะไรประมาณนี้นะเออนะครับมาดู ice wall ต่อไปก็จะเป็น ice wall เขาจะเรียกว่า ice wall อะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะผมจะเรียกว่า ice wall ดำแล้วกันนะเออนะครับ ถ้าใครรู้ว่าเขาเรียกกันว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์พี่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire นานนะเออนะครับมันก็คือเครื่องผมกากผมก็เลยเลิกสนใจไปซะนะเออนะครับ แล้วก็กำมาถึงมาทำ YouTube นี่แหละครับ เออนะครับ นี่นะครับ ก็แบบเผื่อเราจะอยากจะออกไปสวนเพื่อนท่านผู้ชมก็ต้องออกไปแบบห่างห่างจากเงาตัวเนี้ยเออนะครับเออเดี๋ยวเมื่อกี้ท่านผู้ชมมันจะมองไม่ทันนะเนี่ยออกมาจากเงาตัวนี้ก่อนนะครับอ่าเนี่ยครับหรือว่าออกไปประมาณนิดนึงก็ได้ไม่ต้องมากเท่าไหร่มันก็ได้อยู่นะเอาไม่ได้นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนนั้นทำไมผมทำได้วะอันนี้ <laughs> ก็ก็แล้วแต่บางอันมั้งครับเออวันนี้โอมไม่แน่ใจนะปึ๊บ ice wall ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ice wall อะไรมันเป็นรูปโล่กำบัง อันนี้ไม่แน่ใจนะเออแต่มันมีเปล่าวะอันนี้คือผมไม่คุ้นตาเลยนะครับ ถ้ามันมันมีหรือไม่มีหรือว่าอยู่ในเซิร์ฟอื่น ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ซึ่งไอ้นี่ผมก็จะเป็นอันที่สองแล้วที่ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับ นี่ก็มันก็ผมจะเรียกมันว่า ice wall โล่แล้วกันเนาะเออนะครับมันเป็นรูปโล่นะถ้าที่ผมดูหรือว่ามันเป็นรูปอะไร เออนะครับ แต่สีมันฉูดฉาดดีจังเลยนะเออนะครับเออเออมาถึงตัวตัวไหนนะเอออ่านี่ไง อันนี้คือผมคิดว่ามันเท่ดีนะเออดูดิเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับดูดิเออ ซึ่งผมก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ก็ใช้กันนะเออก็มันเท่ดีนะเออแต่มันไม่ได้ฉูสีฉูดฉาดอะไรมากเกินไปนะก็แบบสีดูสบายตาสักนิดนึงแล้วก็แต่ก็แบบมีความเท่ไปอีกแบบนะครับมานี่ครับซึ่งรายละเอียดของเจ้าตัวออนนี้เขาก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับมาเออนะครับโอ้โหนี่ผมยิงตายไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ยเออนะครับเพื่ออันต่อไปเหมือนจะเป็น ice wall ลาวาใช่ป่ะอ่ะนั่นดิ โคตรเท่โอ้โหอะไรเนี่ยมีรูปหัวกะโหลกด้วย งอเท่จะเจอนะครับโอ้โหนี่ไงเผลอยิงอีกแล้วอ่าไม่ใช่เผลอยิงเลยมือไปเองนะครับคือแบบมือพี่รันไปเองอะไรประมาณนี้ผมโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ละเออนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะ เออก็ก็เจ๋งดีอยู่นะก็แบบคือแบบมีเต็มเต็มช่องของนะเออทั้งหมดเออ เก้าช่องเลยนะครับอ่า ซึ่งก็เขาถือว่าทำมาดีนะผมไม่แน่ใจว่ามัน มันเขาทำมาทุกทุก skin หรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าถ้าใครรู้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับเออนะครับก็บอกผมทีนะครับหรือว่าก็บอกคนอื่นที่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บอ๋อยิงมั่วเฉยเลย แล้วธนูผมเอามาทำไมมา เออช่างมันเถอะเออผมก็ลืมไปแล้วนะครับเออน่าจะเอาทดสอบอะไรให้สักอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ่าครับเดี๋ยวผมจะลองวางเรียงๆกันเยอะๆดูนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหายไปเร็วจังวะโอ้โหอุตส่าห์จะโชว์แบบตั้งเป็นปกคลิปซะหน่อยโอ้โหไม่ได้การแล้วโอ้โหสงสงสัยต้องทำต้องคงต้องทำเป็นแบบใหม่นะครับสำหรับการตั้งปกคลิปผมเนี่ย โอ้โหอุตส่าห์ตั้งมาซะนานบัดโถเอ้ยนะครับโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะกันนะครับสำหรับเจ้าตัว add-on นี้นะซึ่งก็ อืมดีนะครับเออสำหรับก็เป็น add-on ที่ดี อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเคยรีวิวมานะครับอ่านะครับ ปึ๊บเออเจ้าวัวขอยิงหน่อย ป้งนะครับเออก่อนจบคลิปนะครับฆ่าวัวไปสักตัวเออแต่ทำไมธนูมันแรงดีจังวะ เออแปลกดีนะครับเออคือ อืมช่างมันเถอะนะเออ เออก็ไม่รู้ว่าผมจะสงสัยอะไรเยอะจังนะครับเนี่ยอืมอะไร เออนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวออนนี้นะก็ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไว้ด้วยกันนะครับคนตามชมผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับถ้าใครชอบให้กดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นใจในการในคลิปต่อไปผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบายโอ้โหยิงธนูเล่นเฉยเลย